เอาเลย
เอาเอาเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพบกันกับ Emily Bubble Gum นะคะ วันนี้นะคะ Emily มีเกมมาให้ทุกคนเล่นนะคะ เกมของพี่นะคะก็คือเกมทายดวงตาของเหล่าพิฆาตอสูรนะคะ แล้วก็มันมีเวลาให้พี่ทายแค่สามวินาทีนะคะ แล้วถ้าพี่นะคะทายผิดนะคะ พี่มีบทลงโทษนี่ก็คือ ถ้าทุกคนเห็นลิปสติกนี้ทุกคนก็ต้องทายถูกอยู่แล้วว่าทำอะไร ทุกทุกคนแม่ของพี่อ่ะจะถอดลิปสติกออกมาแล้วก็เขียนหน้าพี่
โนให้หนูเขียนเองเลยเขียนเองเลย
เอ้าเหรอโอเคเขียนเขียนเองเหรอ
ใช่
อ๋ออ๋อโอเคโอเคค่ะ
โอเคนะ
โอเคหนึ่งข้อหนึ่งเส้นผิด สมมติพี่ผิดข้อที่สี่พี่ก็ต้องเขียนสี่เส้นโอเคนะ
แล้วแต่หนูเลย
โอเคมาเริ่มเลย
รูปที่หนึ่ง หนึ่ง
มุยเจโร่
สอง
มุยเจโร่
มุจิโร่ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ โทคิโท
ใครวะ
คนนี้ไง
ก็มุยเจโร่นั่นแหละ
เอาเหรอ
เย้
<laughs> แม่ไม่รู้ อ่ะรู้เรื่องประวัติเขาไหมคะ ชื่ออะไรนะอีกทีหนึ่ง
มุยจิโร่
มุจิโร่
เป็นปานอะไรสักอย่างหนึ่งปานควันหมอกปานหมอกอะไรสักอย่างเนี่ย
เหรอ คนนี้เนี่ยนะเขาชอบใส่เสื้อไซส์ใหญ่กว่าตัว รู้ไหมเพราะว่าอะไร ทำให้อีกฝ่ายไม่รู้ความยาวของแขนเขา แล้วก็จะหาจุดต่างๆของร่างกายยาก ทำให้เดาจังหวะการเคลื่อนไหว เขาจะได้สู้อย่างแบบฟุบฟุบฟุบมากขึ้น
อ๋อ
โอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
ถูกนะ
ให้ดูโอเค
เอออ่ารูปที่สองพร้อมไหม
พร้อม
สามวินะ ไป หนึ่ง สอง สาม
ใคร
ใคร
ไม่รู้
ใคร
เอ็นมูเหรอ
คนนี้ชื่อ ซึซามารุ
ใครอะขอดูดู
ซึซามารุ แม่ชอบอสูรตัวนี้มาก
โอ้ยที่มันมีลูกบอลไง
ถูกต้องซึซามารุเขาจะเป็นอสูรที่แข็งแรงมากๆ มีพละกำลังที่สูง สามารถปาลูกบอลออกไปด้วยความแรงสูง ที่เขาปาแล้วทำให้ขาของ อย่าเพิ่งดิ
เนซึโกะหนูตาย
ทำให้ขาของเนซุโกะขาดเลยใช่ไหม
เออ
เอาละค่ะ เอาละค่ะ หนึ่งเส้นต้องมา
สองเส้นเพราะว่าหนูผิดข้อที่สองไง
สองเลยเหรอ อ่าต่อ โอ้ย
โอเคน่าตัวเองจังเลย แค่นี้ก็จะตายแล้วอะ
อ้าว ดวงตาตรงที่สาม พร้อมไหมคะ ตั้งสตินะ หนึ่ง
เอ็นโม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 
ถูกต้อ ง
ง่ายๆนะคะข้อนี้เพราะว่ามีอสูรตัวเดียวนะคะที่น่าจะมีอสูรตัวเดียวที่มันมีตาสีฟ้าแล้วมันก็จะมีแบบเหมือนเลขหนึ่งภาษาจีนอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อเหรอ
อยู่ที่ตา
แล้วรู้ไหมว่าพลังของเอ็นมุคืออะไร
คือสามารถทำให้ทุกคนหลับไหลได้แล้วก็จะฝันหวานหรือเปล่า
ฝันหวานเหรอ
ฝันหวานเลย
เหรอกล่อมเกลาให้พวกเขาเข้าสู่ความตายในความฝันไม่ใช่เหรอ
หนูไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> อ่ะ
แต่แต่ที่หนูดูมาในภาคสองอ่ะเขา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 ทำให้ทุกคนหลับฝันดีนะ
อืม ฝันดีเหรอ
ฝันดี
แล้วก็แบบว่าไม่ออกมาต่อสู้เลยใช่ไหมหลับยาว
ใช่แบบหลับหลับสองปีอ่ะ
เอาเหรอ
มาข้อ
อ่ะ
ข้อข้อที่เท่าไหร่นะ
ดวงตาดวงที่ดวงที่สี่แล้ว
สี่สี่สี่
พร้อมนะ
ค่ะ
พร้อมแล้ว
ตื่นเต้น
ไป หนึ่ง
มุซัน
สอง
มุซัน
สาม ทำคำตอบคือ นี่นะ คำ
เฮ้ยเล่นงอคน
เลงโกคู ไม่เป็นไรเลงโกคูเป็นเสาหลักอะไรคะ
สำหรับเพลิง
เสาหลักเพลิงนิสัย
มีน้องชายชื่อเซนโงคุ
อืม
ที่หน้าตาเหมือนกันมาก
เอาเหรอเขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมและจัดว่าฝีมือเนี่ยอยู่ในกลุ่มต้นๆของเสาหลักเลยเอาเอาเอาสักหน่อย
ลงโทษข้อที่ข้อที่สี่แล้วเหรอ
ใช่ต้องสี่เส้นเลยเหรอ
ใช่
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
ในกระจก
อันนี้ให้ดู อันนี้เอาไปดูเลย
What? หนูคิดไม่ได้ไม่สวยเลย
เอาต่อไปดวงตาที่ห้าพร้อมยัง
แล้วค่ะ
ตั้งใจนะ หนึ่ง
เทนเย็น
สอง โอ้ย ถูกต้องเทน
เพราะมันมีแค่ตัวเดียวไงที่มันมีตา
ที่มีจุดแดงๆอยู่ใกล้ๆตาใช่ไหมอาเทนเงินเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้ไม่เคย
เป็นเสาหลักอะไร
ไม่รู้
เป็นเสาหลักเสียง
เฮ้ย
รู้ไหมคนเนี้ยเขามีภรรยากี่คน สามคน
โอ้
เขาเป็นอดีตนินจาที่ได้มาเป็นนักล่าอสูร เชี่ยวชาญด้านยุทธวิธีและการลอบสืบหาข่าวสาร ฝีมือการล่าอสูรของเขาเนี่ยก็คือเป็นเสาหลักที่เก่งมากๆ แต่ก็จะอยู่ในระดับกลางๆ แต่ด้านพละกำลังอะ เยอะมาก
อืมอืม
ถูกต้องนะ
เย้
ต่อไปดวงที่หกพร้อมนะ หนึ่ง สอง
ทางาเอายะทางอายะทางอายะ
สาม ถูกต้อง
เขาเป็นหัวหน้าเสาหลัก
เออเป็นยังไงบ้าง หน้าเขาจะเป็นอะไรข้างบนน่ะ
เขาจะตาบอด
ตาบอดใช่ไหม
ตาบอด
แล้วก็เหมือนจะมีแผลอยู่แถวๆหน้าผากด้วยใช่ปะ
ก็เขาเป็นเขาก็คือเขาตาบอดไง
อ๋อเหรอเขาโดนอะไรมารู้ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้หรอ
ไม่รู้จริง
แล้วคนนี้เขามีลักษณะนิสัยเป็นไงคะ
ๆดี
ดีเหรอเป็นคนที่
ดี
มีความเฉลียวฉลาดสุขุมเยือกเย็นและมักมีรอยยิ้มอยู่เสมอ เป็นศูนย์รวมใจของเหล่านักล่าอสูรโดยเฉพาะพวกเสาหลักนะคะ และเขายังเป็นคนมองออกว่าเนซุโกะเนี่ยเป็นอสูรที่มีคุณสมบัติพิเศษเกินกว่าอสูรทั่วไปด้วย พร้อมยังพร้อมยังต่อไป
อืมมาค่ะ
ดวงตาคู่ที่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ย
ไป หนึ่ง
ชิโนบุ เอ้ย
ชัวร์
ไม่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 ใช่ไม่ใช่คานาโอะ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 
ชัวร์ คำตอบคือ
เฮ้ยหนูกลัวจังเลย
ทามายะ
นั่นทำไมวะ
ถูก
ไม่ถูก
<laughs> เดี๋ยวก่อนท่านทามายะคือใคร
ท่านทำไมเป็นอสูรที่สร้างยูชิโร่หรือยาชิโร่ก็ได้เป็นอสูรขึ้นมาแล้วก็
เป็นอสูรที่ไม่อยากกินมนุษย์ใช่ไหม
ไม่เป็นเป็นหมอเป็นหมออสูร
คือเขาว่าเคยป่วยมาก่อน แล้วเขาก็มาเจอกับมุซัน ก็ให้มุซันเปลี่ยนร่างเป็นอสูร แล้วตอนที่เขาคลั่งเขาก็ฆ่าลูกกับสามีเขา แล้วพอเขาได้สติกลับมาเขาก็เลยแค้นมุซันมากๆ แล้วก็พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่กินมนุษย์ แล้วก็ศึกษาค้นคว้าวิธีทำให้อสูรกลับคืนเป็นมนุษย์ได้ อาขีดเลย
เจ็ดเส้น
เห็นเลยเหรอ เอาจัดไป
ทำไมหนูผิดมากกว่าถูกต้องถูก
เอ้ยขอดูตอนขีดนะ
อันนี้คือหนึ่งแล้วนะ
เอามาดวงตาคู่ที่แปดพร้อมยัง สตินะ ไป หนึ่ง
ยูชิโร่ หรือยาชิโร่ก็ได้
ถูกต้อง อ่ะรู้ประวัติเขาไหมยาชิโร่คืออะไร
ไม่รู้รู้แค่ว่า เขาเป็นอสูรที่ไม่กินคน
เขาเป็นอสูร
แล้วเขาชอบแบบ เขาแบบเขาเขาชอบท่านท่านธรรมโยะอะแล้วแล้วแบบเขาตอนตอนที่เขาเจอกับทันจิโร่กับเนซุโกะเขาก็แบบ กับไม่อยากให้ทันจิโร่กับเนซึโกะเสียมารยาทให้กับท่านทาเมโจ
เออเขาชอบทะเลาะทะเลาะกับใครด้วยทันจิโร่ใช่ไหม
ทันจิโร่
แต่ตอนสุดท้ายเขาก็ช่วยทันจิโร่นี่
ใช่เขาเอายันอะไรสักอย่างมาแปะบนหน้าผากทันจิโร่ตอนที่สู้กับ คนที่สองอ่ะ
อือฮึ ต่อไปดวงตาคู่ที่เก้า พร้อมนะคะ ไป หนึ่ง
อุ้ยสามคนจะจำชื่อไม่ได้อะ
สอง สาม ขอชื่อสักคนหนึ่งขอชื่อสักคนหนึ่ง
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้เลย
แล้วรู้ไหมว่าเขาคือใคร
เขาเป็นรู้แค่ว่าชิโนบุกับคานาเอะแล้วมาสามคนนี้เป็นเด็กกำพร้าแล้วก็ชิโนบุกับคานาเอะ ก็มาช่วยเลี้ยงเพราะว่าสองคนนั้นชอบเลี้ยงเป็นเด็กกับชอบเลี้ยงเด็กกับพร้าอยู่แล้ว
เขามีชื่อว่านาคาฮาระซุมิเทราอุจิคิโยะทาดาคะนาโฮะนั่นเองเป็นเด็กสาวทั้งสามในคฤหาสน์ผีเสื้อที่คอยดูแลพวกทันจิโร่เมื่อได้รับบาดเจ็บแล้วก็ให้กำลังใจเป็นคนแนะนำ เคล็ดการฝึกปราณให้กับทันจิโร่ด้วยนะ
ไม่หน้าหน้าไม่พอแล้วขอเขียน แขนได้ไหม
อ่ะลองดู อยากให้เลย
ข้อข้อข้อที่เท่าไหร่นะ
ดวงตาที่เท่าไหร่ละ ดวงตาที่เก้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไหนโชว์ดิ <laughs> อ้าวดวงตาคู่ที่สิบพร้อมหรือยังคะ
ไม่พร้อม โอเค
ไปแล้วนะ
พร้อมค่ะ
ไป หนึ่ง สอง สาม
ใครอะ ใครอะไม่รู้จักอะ
อีกที
ไม่รู้ใครอะ
เป็นอสูร
อสูรเอี่ยว
เฉลย
ใครอะ
เขาชื่อว่าโคคุชิโบ
โค
เป็นจันทร์ข้างขึ้นอันดับหนึ่งเลย
ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ได้ถ่ายหน้าเขามา
อ๋อที่มันมีตาหลายๆคน
มีทะดะตาทั้งหมดกี่ดวงรู้ไหม
แปดแปด
แปดดวงเหรอ
ใช่
ถูกต้องไม่ใช่มีดวงตาหกดวง <laughs> และเขา
จะเป็นจะเป็นแมงมุมเลย
<laughs> เขาเชี่ยวชาญ วิชาดาบขั้นสูงและยังเป็นผู้ใช้ปราณจันทรา อีกด้วย
เติมหน่อย ขอเติม
รู้ไหมว่าคนนี้นะเขาเป็นอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดรองจากมุซันเลยนะ
อืมหนึ่ง สาม สี่ ข้อที่เท่าไหร่นะ
สิบ อย่าไปใกล้เสื้อมากนะคะ อ่าต่อไปสิบเอ็ดแล้วนะ พร้อมยัง
พร้อม
มาอลิหนึ่ง
อาคาสะ
โหยเร็วมากคำตอบที่คุณตอบมานั้น ถูกต้อง เขาเป็นจันทร์ข้างขึ้นอันดับที่สามและก็ควบคู่ตำแหน่งนักสู้
ไม่ได้สูตรข้างขึ้น
ใช่นักสู้มือเปล่าที่เก่งกาจที่สุดในหมู่อสูรทั้งหมดด้วยนะ
หนูรู้ด้วยว่าเขาฆ่าใคร
เขาฆ่าใคร
เรนโงคุ เรนโงคุเคียวจูโร่
No โอ้
แบบทะลุเลยอะ
เหรอ ต่อไป ดวงตาคู่สุดท้ายคู่ที่สิบสองพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมขอเตรียมเจอใจไปอ่ะ โอเคค่ะ
โอเคไป หนึ่ง สอง
What
สาม
เอาคนใครอ่ะ ไม่มี
ดูอีกที
ใคร What Who's this
เขามีชื่อว่า นาคิเมะ
ผมไม่รู้จัก
จำได้ไหมตอนท้ายๆอ่ะของของหนังที่เราดูภาคแรกอ่ะ
อะไร
คนที่เขาดีดดีดเครื่องดนตรีคล้ายๆกีตาร์ตึง ตึง ในคฤหาสน์ของมุซันอ่ะ
อ๋อคนนั้นนี่เอง
เขาชื่อนาคิเมะจันทร์ข้างขึ้นอันดับที่สี่ เขาได้รับตำแหน่งแทนที่ฮันเทนกุ มีพลังในการสร้างและดึงดูดผู้คนให้เข้ามาสู่มิติของตนเองได้และเป็นอสูรที่มีความสำคัญในการควบคุมมิติภายในปราสาทนิรันดร์ ซึ่งเป็นฐานที่มั่นคงมูซันนั่นเอง อ๋อทาปากเลยค่ะ อ้าววันนี้สรุปหนูถูกไปกี่ข้อเนี่ย
ไม่ได้นับ
เราไม่ได้นับเลย
ใครถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะ
เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ทายไปพร้อมกับเราจะถูกกันกี่ข้อนะคะ <laughs> อ่ะโอเคจบคลิปแล้วเร็ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เป็นอสูรแล้ว
ไม่ไหวแล้ว